สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาเผยจุดเด่นของ เซลเพจ บนระบบ Gosell ที่จะช่วยให้ธุรกิจสามารถขายสินค้าและบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ 1. ออกแบบใช้งานง่าย มีให้เลือกถึง 7 ธีม Gosell มีเทมเพลต เซลเพจหลากหลายถึง 7 ธีม ที่ออกแบบมาให้ดูทันสมัย สวยงาม และเหมาะกับหลายธุรกิจ ซึ่งช่วยให้ดึงดูดลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น ร้านค้าสามารถสร้างได้ง่ายๆ โดยไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องการออกแบบ พร้อมทั้งช่วยทำให้เซลเพจของคุณน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะ 2. สร้างได้ 3 รูปแบบ ทั้งเซลเพจสำหรับสั่งซื้อ เซลเพจแบบฟอร์มลงทะเบียนเก็บข้อมูล และเซลเพจเฉพาะเนื้อหา ไม่ว่าจะขายสินค้าบนเซลเพจหรือต้องการสร้างคอนเทนต์ หรือจะเก็บข้อมูลลูกค้าผ่านแบบฟอร์ม ก็สามารถเลือกสร้างผ่านเซลเพจได้ง่ายๆค่ะ 3. รองรับการชำระเงิน COD และโอนเงิน สามารถเลือกช่องทางการชำระเงินได้ทั้ง COD และการโอนเงิน ซึ่งทำให้ลูกค้ามีทางเลือกในการชำระเงินที่สะดวกมากยิ่งขึ้น 4. ติดพิกเซลได้ทุกแพลตฟอร์ม สำหรับสายยิงแอด เก็บข้อมูลก็สามารถติดพิกเซลได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook Pixel TikTok Pixel Google Tag Line Tag และยังรองรับ Conversion API ที่ช่วยทำให้การเก็บข้อมูลไม่พลาด ไม่เพี้ยน แน่นอนค่ะ 5. แจ้งเตือนออเดอร์ผ่าน Line Notify สามารถเชื่อมต่อ Line Notify เพื่อแจ้งเตือนออเดอร์ที่เข้ามาจากเซลเพจพร้อมแจ้งรายละเอียดออเดอร์ ร้านค้าไม่จำเป็นต้องอยู่หน้าระบบ ก็สามารถตรวจสอบออเดอร์ได้เลยทันที 6. Order Bump ฟีเจอร์ Order Bump ที่จะช่วยเพิ่มยอดขายได้เลยทันทีผ่านหน้าเซลเพจ 7. ระบบหลังบ้านครบวงจร ผู้ใช้งานสามารถจัดการสต็อกสินค้า ติดตามคำสั่งซื้อ ดูแลการจัดส่ง และบริการหลังการขายได้ในที่เดียว 8. การวิเคราะห์และรายงานการขาย ระบบ Gosell มีรายงานยอดขายเซลเพจที่จะช่วยให้ร้านค้าเห็นภาพรวมของยอดขาย แนวโน้มการซื้อของลูกค้า รวมถึงแยกยอดขายแต่ละเซลเพจช่วยให้ร้านค้าสามารถปรับปรุงกลยุทธ์การขายและการตลาดได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ด้วยฟีเจอร์เหล่านี้ Gosell ช่วยให้การสร้างและบริหารเซลเพจเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพ รองรับธุรกิจในการขยาย การขาย และเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น หากไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ